สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับสาวโอคือเก่า มื้อนี้สาวโอ อยู่ไส เดาเบิ่งดูว่าสาวโออยู่ไสมื้อนี้ เดาเบิ่ง ทางหลังฟ้าสีฟ้าแปลกๆเนาะ บอกก็ได้มื้อนี้สาวโออยู่โรงหมอพี่น้องสาวโอมาเฝ้าอีแม่ อีแม่ความดันขึ้นนอนโรงหมอสองมื้อแล้ว มื้อนี้เป็นคืนที่สอง มื้อ มื้อวานนี้สาวโอบ่ได้มา เพราะว่ามื้อวานนี้สาวโอเข้าในเมือง เข้าในเมือง อี อีแม่บ่สบาย น้องบัวโทรบอกว่า น้องบัวมาแต่โรงเรียนเมื่อวานสี่โมง สี่โมงแลง น้องบัวโทรบอกว่า เอ้ยโอ้ยว่าอีแม่บ่สบาย ความดันขึ้นแรง เกือบเอามาโรงหมอบ่ทันพี่น้อง เกือบสาวโอบ่ได้เห็นหน้าแม่ ถ้าเอามาโรงหมอบ่ทันเมื่อวานนี้ แต่ว่าสาวโอบ่ได้เห็นหน้าแม่เลย คือสิรู้สึกผิดไปตลอดพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาเฝ้าอีแม่ก็มีน้องบัวแล้วก็อีพ่อแล้วก็มีน้องสาวอีกสองคนมานำ เดี๋ยวสาวโอสิสลับกล้องให้เบิ่ง น้องสาวสองคน สบายดีท่านผู้ชมแหน่ คนนี้คือสิจำได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็น้องลบที่เคยไปถ่ายคลิปนำสาวโอหาหน่อไม้นะ คลิปแรกน้องลบ อันนั้นก็มุกจิตตา น้องบัว เอ้า บัว เดี๋ยวสิให้เบิ่งน้องบัว น้องบัวเผาแม่ น้องบัวนอนเฝ้าแม่ หรือว่าแม่นอนเฝ้าน้องบัวก็ยังบ่รู้ ฟ้าสภาพ หลับหรือยัง ยัง แม่สาวโอตอนนี้แม่ก็บ่อยากกวนเพิ่นแหน่ เพิ่นหาก็ได้พักผ่อน มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังดูบัวว่าอีแม่เป็นจั่งใด บัดนี้น้องบัวก็สิมาเล่าสู่ฟังมื้อวานอีแม่เป็นจั่งใด มื้อวานนี้ตอนเจ้ามาแต่โรงเรียนวานนี้อีแม่ว่าแนวใด
อ่า เฮา เฮามาแต่โรงเรียน เฮาตอนที่แรกค่ะ อีแม่ว่าว่า เฮาอยู่โรงเรียนแล้วโทรว่าลอยมาแล้วบ่ เฮาก็เว้าว่ายัง เฮาเบิ่งเขาเตะบาน แล้วก็เบิ่งตอนนั้นเลาคือสิยังบ่เจ็บแรงเด้เจ็บหัวเด้ แล้วเฮาก็ เฮาว่าเบิ่งเขาเตะบาน เลาว่าเบิ่งแล้วแล้วมาเด้อ เฮาก็ตอบว่าโดยมาจนได้เมือ แล้วก็ว่าง เฮาก็อยู่โดนเติบ อยู่แล้วก็เฮามา มาฮอดสิฮอด อั่น ทางเข้าเรือนแหละใกล้ๆนะ พัดขี้ตม โทรศัพท์ปะในถุง เลาโทรได้ยินเสียงโทรศัพท์เลยจกบ่ได้ สิฮอดเรือนมาฮอดเรือนแล้วก็เอาอยู่นอกหั้นแหละ เลาโทรอีกสายที่ห้าเห็นสี่สาย เว้ากับ อั่น น้องลบ เลาว่าแม่ แม่กูโทรหยังวะสี่สาย แล้วก็ฮ้องถามเลาแม่เจ้าโทรเฮ็ดหยัง เจ้าโทรหาเราเฮ็ดหยัง เราคิดว่าเลาอยู่นอกเดะ อยู่คนละภาค แล้วก็ เลาบ่ปาก บัดแล้วเลาโทรอีกสายที่ห้า เลาว่าแม่เจ็บหัวแรงเว้าสิบ่ออกเลย แล่นเข้าเรือนจนบ่ปลดเกิบ แล่นเข้าเรือนเลย
เมื่อวานนี้เกือบบ่ได้เห็นหน้าแม่เนาะ
เข้าไป เลาเลาอยู่ในห้องคนเดียว เราอยู่ในห้องคนเดียวเราก็เข้าไปเฮ็ดหยังบ่ได้คะมังเลย พอดีเอายา ก่อยาอิหยังวะ ยากันโซมบ่ยาอิหยัง เอาไปใส่ให้เลากินเฮ็ดหยังบ่ได้เอิ้นอีพ่ออีพ่อก็นั่งเว้าเวียกบ่หรือเฮ็ดหยังอยู่นอกเราก็บ่รู้
เกือบบ่ได้เห็นหน้าแม่พี่น้อง
มาแต่โรงเรียนเครื่องมาโรงหมอเราก็เปลี่ยนเครื่องมื้อมื้อเช้านี่ มื้อคืนนี่แม่นแหละ ดึกแล้วเมื่อคืนนี่ก็ สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงเปลี่ยนเครื่องคืนนี้ เครื่องเข้าโรงเรียน มาแต่โรงเรียนจนบ่เปลี่ยนเครื่องมาเลยมาโรงหมอเลย
บ่รู้สิว่าจั่งใด มื้อวานนี้บัวโทรบอกสาวโอก็อ้อจนไห้พี่น้อง เพราะว่าไปวานนี้เข้าเราเข้า เข้าในเมืองเราสิออกมาก็ออกบ่ได้ เพราะว่ามันค่ำเดะ เราสิออกมา สิออกมาจั่งใด มันบ่มีรถ เพราะว่ามื้อวานนี้สาวโอก็ก่อนสิออกไปสาวโอก็ชวนอีแม่แล้วว่าแม่ไปนำเราบ่ ไปสวรรค์นำเราบ่ เดี๋ยวพากันไปสวรรค์แหละอีแม่หะ เลาบ่ไป เลาว่าแม่บ่อยากไป ก็เลยว่าสาวโอก็คิดว่าแม่บ่เป็นหยังหั้นนะ สาวโอก็เลยไป ไคแต่น้องบัวบ่ได้ไปนำมื้อวาน ถ้าน้องบัวไปนำนี่
เราก็ใครแต่มาแต่โรงเรียนทัน
จักสิว่าจั่งใดว่าจักไผสิเบิ่งแม่ ถ้าแม่เป็นหยังไปนี่สาวโอคือสิรู้สึกผิดไปตลอดหั้นนะ ขนาดตอนนี้สาวโอยังรู้สึกผิดแล้ว
อันใดแม่กินนะ ช่วยแม่
อีแม่เว้าหยังไป ไปเบิ่งเนาะ ถ้าอีแม่เป็นหยังไปสาวโอคือสิรู้สึกผิดพี่น้อง เพราะว่าเว้าง่ายง่ายว่าแม่เป็นหยังก็บ่ได้เบิ่งหั้นนะ สาวโอก็บ่รู้ บ่แม่นว่าตั้งใจสิไปปะแม่ดอก เพราะว่าตอนสาวโอสิไปสาวโอก็เว้ากับแม่ แม่ก็ยังดีดีอยู่บ่ได้เป็นหยัง ถ้าความดันเนาะมันสิขึ้นมันก็ขึ้นบาดเดียว เราก็บ่รู้ว่ามันสิขึ้นบาดใด จักสิว่าจั่งใดเนาะ มื้อวานนี้น้องบัวโทรหาสาวโอ สาวโอก็จนนั่งไห้มื้อวานนี้ บ่จักแนวสิเฮ็ดหั้นนะ เว้าจนบ่อยากออกมื้อวาน ไคแต่น้องบัวบ่ได้ไปนำ คันน้องบัวไปนำจักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ยังดีที่น้องบัวอยู่หารถพาอีแม่ไปโรงหมอ เอาอีแม่มาโรงหมอ ถ้าน้องบัวบ่อยู่จักสิเฮ็ดจั่งใด จักไผสิเป็นคนไปแล่นหารถอิหยังพาแม่มา สาวโอก็เมื่อคืนนอนจนบ่หลับ เบิ่งตาก็เป็นสีลอยลอยพี่น้อง อุกใจ บ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้ จนว่ามื้อเช้าก็ เมื่อคืนนี้จนสิแจ้งแล้วนะ ยังบ่ได้นอน นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ตื่นมื้อเช้า ตื่นมื้อเช้าสาวโอก็ฟ้าวออกมามื้อเช้านี้ ไปหาซื้อเครื่องแล้วก็ฟ้าวออกมาเลย ออกมาก็มาแต่สวรรค์แล้วก็กลายมาหาแม่เลย บ่ได้แวะเรือนเลยนะ มาฮอดแล้วก็กลายมาโรงหมอ สาวโอสิให้เบิ่งอีแม่กับน้องบัวจะพากันเฮ็ดหยัง อีแม่เลาก็นอนหลับๆตื่นๆน่ะนะ ก็สิให้เบิ่งอีแม่ แม่ แม่โซใส่น้ำ
ถุงที่ที่สอง
ถุงที่สองบ่
ถุงที่สอง นอนนี่ก็สองคืน
เลาก็หลับๆตื่นๆหั้นนะ โซมาฮอดก็ฟ้าวมาหาแม่แล้วก็ออกเมือไปเฮ็ดกิน โซก็เฮ็ดขั่วผักอิหยังนี่แหละ เพราะว่าความดันเลาขึ้น แล้วแพทย์ว่าห้ามบ่ให้กินประเภทซี้นอิหยังนี่ โซก็เฮ็ดขั่วผักแล้วก็เอาลวกกุ้งมาให้อีแม่ เพิ่นก็กินข้าวแล้วเพิ่นก็นอนพักผ่อน ส่วนคนมาเฝ้านอนจะ <laughs> แต่ละคนเบิ่งพี่น้องสภาพ
เสียใจ
สาดทรายเครื่องของนะ พากันนอนแบบนี้แหละ นอนตามพื้นแบบนี้เลย
เงินหนึ่งสาว
คนนั้นในกระเต็กบ่ได้อันนั้นเลย บ่ได้นั่งอยู่ศาลเลยนะ แบบนั่งพื้นเลย แม่บัว อีพ่ออยู่นอก อีพ่อ
เนี่ย รีวิว
เบิ่งดูยังหรือเบิด
ยัง
หมดแล้วก็บ่ยอมถิ่มนะพี่น้อง
อันนี้ก็มืดคือกัน
มีแต่ของเบิดๆนะบ่มีแนวถิ่มจักอย่าง
ประหยัด
มีหยังอีกจกออกมา
มีอย่างอีกไหม
อืม ยังบ่ตัวนะ
ยัง
คันบ่ยังเลยถิ่มโลดเด้อตัวใดนำไปถิ่มใส่ถังขยะ คนถุง ถุงไปถุงบัวบ่
ทั้ง
เอ
ทั้งสองใส่นำกันแหละ
อถุงน้อง ถุงน้องลบ สองมื้อแล้วเพิ่นมานอนเฝ้าอีแม่นำน้องบัว อันนี้ก็เป็น
น้องสาว
น้องสาว
ป้ามันนอนเฝ้าป้า
มานอนเฝ้าป้า อันนั้นก็น้องสาว
อันนั้นกะ นอนเฝ้าป้ามันนอนเฝ้าป้า
มา มาเฝ้าป้า อีพ่อ สบายดีท่านผู้ชมนะพ่อ
สบายดี
มานอนเฮาก็สิได้พากันอยู่แบบนี้แหละ เพราะว่าอยากออกไปถ่ายอยู่นอกออกบ่ได้ เพิ่นบ่ให้ถ่ายทั่วทิพย์ทั่วแดน
หลายคน
<laughs> ก็เลยพากันนั่ง บ่รู้สิเฮ็ดหยัง มานั่งเฝ้าอีแม่ สองสาวนี่ก็มีแต่หลิ้นโทรศัพท์อย่างเดียว ตาก็เป็นสีลอยๆพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนอนบ่หลับ
เฮาก็ นอนบ่หลับบ่เมื่อคืน เฮานอนน้อยหนึ่ง จักโมงวะ
แม่หน่อยหนึ่ง
สามโมง <laughs>
ได้ยินเขาบอกว่าเขามาส่งของกินให้อีแม่บ่รู้เมื่อกลตึกๆว่านอนหน่อยหนึ่ง
เฮานอนแต่ตอนแจ้ง
อืม
กลางคืนนอนหลับพลิกไปพลิกมาอีพ่อกะ <laughs> อีพ่อก็ลุกไปลุกมา
เกือบบ่ได้เห็นหน้าแม่เมื่อวานนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ถ้าอยากขึ้นก็ขึ้นบาดเดียวความดัน ถ้าอยากเป็นก็เป็นเอาบาดเดียวพี่น้อง แบบ เราบ่รู้ส่ำถ้าเป็นเจ็บเป็นไข้เรายังรู้ว่าเออเป็นเจ็บเป็นไข้อิหยังจั่งใด เรายังรู้อันนี้แบบขึ้นบาดเดียวโลด ถ้าสิขึ้นก็ขึ้นบาดเดียว เบิ่งมื้ออื่นอีแม่ก็คิดว่าน่าสิได้ออก เพราะว่านอนสองมื้อแล้ว แพทย์ว่ามื้ออื่นน่าสิอนุญาตให้ออกเนาะบัว
อืมเฮาก็ตอนแลงก็ไปโรงเรียน ให้พ่ออยู่คนเดียวไปโรงเรียน
บัวก็ไปโรงเรียน อีพ่อเฝ้าอีแม่คนเดียวอันนี้
ตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ ขาดโรงเรียนแต่เช้า
เพราะว่า
มื้อเช้า
เมื่อวานสะโอบ่ได้อยู่คือที่เห็นนั่นแหละ สะโอบ่ได้อยู่บ้าน เกือบบ่ได้เห็นหน้าแม่ ถ้าแม่เป็นหยังไป โอ้โคตรรู้สึกผิดเลย ขนาดไปเมื่อวานนี่ก็ยังรู้สึกผิดแล้ว ที่บ่ได้อยู่เบิ่งหั้นนะ
<laughs> โอ้โหแนวสิเว้า
ตาสองไอ้น้องลอยๆบ่รู้สิเว้าจักสิเว้าจั่งใด
เว้าหยังบ่ออก
แล้วก็มีแต่ สะโอกับน้องบัวสินอนพักผ่อนแหล้วพี่น้องบ่ไหวแล้วเบิ่งตาก็รู้แล้วว่า
เฮาเออ
หิวนอนส่ำใด
มื้อนี้ขับรถหมดมือเลยเด้ เลาะไปโรงเรียนเดี๋ยวไปโรงเรียนเด้ไป มาเข้าเรือนอีกเอาเครื่องมาพี่อีกไปอีก <laughs> เฮ็ดตลอดเลย
เบิ่งตาก็รู้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็สิให้อีแม่พักผ่อน บ่อยากเว้าดังแหน่ บ่อยากกวนเพิ่น อยากให้เพิ่นพักผ่อน นอนพักผ่อนหลายๆ เพราะว่าความดันขึ้นนี่แพทย์เพิ่นบอกว่าให้พักผ่อน
บ่ให้ปากบ่ให้เสียงดังให้เงียบ
ให้พักผ่อนแล้วก็บ่ให้เสียงดัง เพราะว่าอีแม่นี่ถ้าเสียงดังแล้วตกใจแล้วสิอันนั้นเลยเนาะว่า
อืม
เว้าง่ายๆว่าพี่น้องสมมุติว่าอีแม่นี่นั่งอยู่คนเดียว
และมีเสียงดังบาดเดียวนะ
แบบ เลานั่งอยู่นะแบบเลานั่งเฮ็ดหยังก็อย่าแบบนั่งอยู่คนเดียวแล้วสิมีคนมาเฮ็ดเสียงดังใส่นี่แม่น ถ้าเอาบ่ทันก็แม่นแล้ว อีแม่สิเป็นแบบซี้ ถ้าเอาไปโรงหมอทันแล้วก็รอด ถ้าไปบ่ทันก็แปลว่าบ่รอด ก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าปัวอีแม่มาก็ปัวหลายแหละ ไปโรงหมอไสก็ไป บ่ดี กินยาก็ยาบางทีก็มี ผู้นั้นแนะนำมาว่าเออกินตัวนี้ดีเด้อ กินตัวนั้นดีตัวนี้ดีอิหยังก็ ก็พากันซื้อมาให้แม่กินแต่บ่ดี กินตัวใดก็บ่ดี กินตัวใดก็บ่ดีก็หมดปัญญาคือกันพี่น้อง กินก็แบบพอทุเลาซื่อ
เรากินยาประจำกินยา
ๆแบบ อืม แบบอีแม่หาจนได้กินยาประจำเลยเด้อพี่น้อง แบบว่า
กินคุมื้อคุมื้อเลย
ขาดยาบ่ได้ แม่นขาดยาแล้วก็เออคือเป็นโลด ต้องได้กินยาประจำตลอดเลย ถ้าผู้ใดมียาดีก็แนะนำสาวโอแหน่เด้อ เดี๋ยวสาวโอสิซื้อมาให้แม่กิน เพราะว่าสาวโอก็หมดปัญญาแล้วบ่ฮู้ว่าสิซื้อยาหยังบัดนี้ กิน กินหลายอย่างแล้วว่าเพิ่นยาก็ยาตัวใดที่เพิ่นว่าดีก็กิน บางทีก็เป็นยาแบบบริษัทเอามาขายอิหยังก็แนะนำมาว่าดีเด้อ ตัวนี้ดีเด้อ ก็ซื้อมาก็มันบ่ดี บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด อยากหลับบ่บัว
จ้ะอยากนอน
ตอนนี้ก็สาวโอกับน้องบัวขออนุญาตพักผ่อนก่อนพี่น้อง บ่ไหวมึนตาบ่ขึ้นสาวโอกับน้องบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในนาทีนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโอกับน้องบัวแหน่เด้อ บ๊ายบาย